สอนลง mod นะครับ อย่างละเอียดนะครับ ให้ตั้งใจดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ขั้นแรกเข้ามาที่กลุ่มเราแล้วใช่ไหมครับ ปักหมุดนะครับ จะมี Website อยู่ให้เข้าไปที่ Website นะครับ Website เสร็จก็ไปที่ Arma สาม Exile Arma สาม Exile นะครับเพื่อ Enter Site ไปนะครับ ดูนะครับ mod ที่ต้องใช้นะครับ หลักๆนะครับของ กลุ่มในเซิร์ฟนี้นะครับ จะมีสองส่วนหลักๆก็คือ หลักที่เราใช้ก็คือหนึ่ง หลักนะครับโหลด Exile หนึ่งจุดสอง ดาวน์โหลดคลิกนะครับ ไปกดดาวน์โหลดนะครับ ไปนะครับ เซฟไฟล์นะครับ แล้วมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ แค่นี้นะครับแต่ผมข้ามไปหลังที่โหลด ที่เราโหลดมาแล้วนะครับ จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้ เราคลิกขวานะครับ ก็ extract to exile นะครับ แตกไฟล์ออกมา ก็จะได้เป็นแบบไฟล์นี้นะครับ ปั๊บให้เราเช็คก่อนนะครับ ว่าด้านในมีไฟล์อะไรบ้างนะครับ เข้าไปนะครับ เข้าไปปั๊บเจอ add exile แบบนี้อีกได้นะครับ ต้อง ว่าใน add exile นะครับ เราก๊อปไฟล์นี้ไปนะครับ ไฟล์ที่เราดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วมีสี ขวานะครับ copy ไว้นะครับ แล้วจากนั้นนะครับ เข้ามาที่ Steam นะครับ คลิกขวาที่เกม Arma สาม บัตรครับไฟล์ภายใน ไฟล์ภายในครับ แล้วให้เราคลิกขวาแล้วก็เพสลงนะครับ ไฟล์เกมของ Arma สามเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราคลิกเช็คอีกครั้งหนึ่งครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ ถ้ามีสี่ไฟล์แบบนี้ใช่แล้วถูกต้องนะครับ ถ้ามีเข้าคลิกเข้าไปแล้วมี add file อีกไม่ใช่นะครับ ต้องให้เป็นแบบนี้ ไฟล์แล้วก็มีไฟล์ด้านในอย่างนี้ อ่ะหลังจากเราโหลดเสร็จแล้ววางเข้าไปใน เกมของ Arma สามแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัว Launcher นะครับ ก็คลิกเข้า Local Mod ตรงนี้นะครับ ปั๊บ เราเข้าไปที่ไฟล์เกม Arma สามของเรานะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะ ไฟล์ที่เราแตกไว้สักครู่นะครับ กด select ครับ select folder ครับปุ๊บมันก็จะขึ้นสีเขียวๆนี้มานะครับ กดโหลด mod เข้าไปนะครับ สำหรับการ โหลดและใช้เปิดใช้ mod เสริมนะครับ ด้วยวิธีเท่านี้ ต่อไปจะเป็นการโหลด mod หลักเอ้ย mod เสริมนะครับ ต่อไปเป็นการ เวิร์กช็อปนะครับ ต่อไปเป็นการลง mod เสริมนะครับ เราดูนะครับเลื่อนลงมาในเว็บเรื่อยๆนะครับ อันนี้ จะเป็น วิธีลง mod หลักนะครับ ไม่เป็นไรเราดูในเว็บแล้ว หรือดูในวิดีโอก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แบบเดียวกันนะครับ ต่อไปดูการลง mod เสริมนะครับสำหรับ map ชนรัตน์นะครับ mod เสริมแต่ละเซิร์ฟจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะเล่น mod ไหนก็ให้ดู mod นั้นนะครับ ดูลิงก์ mod เสริมสำหรับชนรัตน์นะครับ คลิกเข้าไป ครับขั้นแรกที่เราต้องดูก่อนนะครับ ว่าเราล็อกอินผ่านเบราว์เซอร์นั้นหรือยัง นะครับถ้าเราไม่ล็อกอินให้ล็อกอินด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ล็อกอินนะครับ มันจะไม่โหลดเข้าใน Steam ของเรานะครับ หลังจากล็อกอินเสร็จแล้วก็มาดูนะครับ ว่าอันไหนที่เรายังไม่กด sub บ้าง กด sub แล้วคือถูกนะครับอ่าที่เป็นบวกบวกนี่คือยังไม่ได้กด sub นะครับ ให้เรากด sub ไป กด sub ไป กด sub ไป นะครับ เสร็จแล้วเข้ามาที่ launcher ใหม่นะครับ มันก็กำลังจะลองโหลด mod ของมันอยู่นะครับ รอให้มันโหลดให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ทุก mod ก่อนนะครับมันกำลังโหลดอยู่นะครับเมื่อกี้ผมติ๊กไปสามอันนะครับ ก็ได้สองอันแล้วนะครับ รออันที่สามโหลดเสร็จอ่ะสมมติอันที่สามโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยสมัครเลยก็รอนานหน่อยนะครับ เพราะใช้เวลาพอสมควรในการโหลดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยวิธีการเข้าเซิร์ฟหลังจากนี้นะครับ ให้เราเช็คที่พารามิเตอร์ก่อนนะครับ ไม่ต้องติ๊กอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องติ๊กเลยนะครับ ใน all parameter ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องติ๊กเลยนะครับสำหรับผู้เล่นที่เคยเล่นเซิร์ฟอื่นมา อาจจะต้องมีติ๊กบ้างนะครับ แต่ของเราไม่ต้องติ๊กนะครับ ติ๊กออกให้หมด ไม่งั้นจะเข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ หลังจากเช็คพารามิเตอร์เสร็จแล้วนะครับให้เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ไปที่คำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ กดที่คำว่าฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ area สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ อ่า มันก็จะค้นหา อ่านะครับ หลังจากที่เราค้นหาเจอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราขั้นแรกที่ทำนะครับ ต้องกดดาวไว้ก่อนนะครับ add to favorite นะครับ กดไว้เลยนะครับ เราจะไม่ต้องค้นหาหลายครั้งนะครับ หลังจากนั้นเวลาเราเข้าเซิร์ฟเข้าเซิร์ฟ ครั้งต่อไปนะครับ เราก็จะมาที่คำว่า favorite เลยได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปค้นหาอีกนะครับ หลังจากกดดาวไว้แล้วนะครับ ให้เรากดจอยตรงนี้นะครับ เสร็จปั๊บมันจะบอกนะครับว่าในเซิร์ฟเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับ mod เสริมอะไรบ้าง ถ้าเราโหลดครบแล้วทำตามขั้นตอนมาทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ อาจจะมีสีแดงบ้าง หรือจะไม่เหลือง อาจจะเป็นเหลืองเป็นแดงนะครับ หรือจะไม่เขียวแบบนี้นะครับ ให้เรามุ่งไปตรงคำว่า set up mod and join นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มันก็จะเลือก mod ในเครื่องของเรานะครับ ที่เราซับใน Workshop ให้เรียบร้อยนะครับ ให้ตรงกับที่ mod size นะครับ มันก็จะมีปัญหาอีกว่าด้งเด้งอะไรทั้งนั้นนะครับ มันก็จะเริ่มเข้าเซิร์ฟของมัน อ่ะ เดี๋ยวเรารอนะครับ หลังจากเรากด Set up mod and join แล้ว มันก็ต่อ Connect เข้าเซิร์ฟอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรารอไปดูตอนเข้าเซิร์ฟ อ่ะแค่นี้นะครับ เราก็จะเข้าเซิร์ฟมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องด้งเรื่องเด้งอะไรทั้งนั้นนะครับทำตามวิธีผมบอกนะครับอ่ามันจะมีวิธีหนึ่งนะครับ สมมุติถ้าเราหาไม่เจอนะครับ หาไอ้ตรงไปที่คำว่าอินเทอร์เน็ตแล้วหาคำว่า Area สี่หนึ่งเจ็ดไม่เจอนะครับ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ
ฮัลโหลนาย
เดี๋ยวผมออกก่อนนะครับสมมติว่าตรงที่คำว่าอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ เราหาคำว่า Area สี่หนึ่งเจ็ดไม่เจอนะครับ แต่นี้ถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอจริงๆ วิธีที่จะต้องทำนะครับ ก็คือเข้าไปดูที่ mod ตรงนี้นะครับ ไปที่คำว่า mod นะครับ แล้วเราเช็คใน Website อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า mod เอ้ย mod เสริมของ map ชนรัตน์เนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง ก็ดูในเว็บนะครับ ในเว็บก็จะมีบอกนะครับ ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะบอกวิธีทั้งหมดนะครับ อ่ะนี่นะครับ mod จะได้ mod ที่ใช้เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดตามภาพนะครับ เราก็มาดูนะครับ เรามีอะไรบ้างนะครับ เทียบกันเลยนะครับซอมบี้เลื่อนหาดูนะครับซอมบี้อ่าครับ เลือกแล้วอ่า set injection นะครับ พี เอ เรามีแล้วนะครับครับคอมีแล้วครับ map มีแล้วครับ weapon มีแล้วครับ unit มีแล้วครับ wheelchair มีไหมไปหานะครับครับ wheelchair อ่านี่มาครับ Exile นะครับ มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ mod ครบตามภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหมือนกันเป๊ะนะครับ กด play ที่สำคัญคือต้องเช็ค mod นะครับ เช็คในเว็บเนี่ยครับดีที่สุดแล้วนะครับทำมาให้หมดแล้วนะว่าแต่ละเซิร์ฟใช้ mod อะไรบ้างนะครับ ขอให้มันตรงนะครับ อ่านนิดนึงครับ สังเกตนิดนึงทำได้นะครับ อันนี้เฉพาะกรณีที่เราเข้าไปในตัว Launcher นะครับ แล้วเข้าไปหาในคำว่าอินเทอร์เน็ตแล้วไม่เจอ Area สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ถ้าเจอให้กดดาวผมบอกนะครับ แล้วก็มา favorite เลย แล้วเราก็กด Set up and Join ได้ปกตินะครับ มันจะง่ายมาก นี่เป็นกรณีที่เราหาไม่เจอนะครับ อาจจะเป็นที่นงที่เน็ตเราด้วยนะครับ ให้พยายามออกเกมเข้าใหม่ เดี๋ยวรอมันโหลดนะครับ นะครับ หลังจากที่เราเข้าเช็ค mod แบบนั้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เรามันจะไม่เข้าเซิร์ฟอัตโนมัตินะครับ ให้เรามาเข้ามันที่ประเทศ Display นะครับ Quick Play นะครับ Direct Connect แล้วก็ใส่ ไอ พี ไปนะครับ หนึ่งศูนย์สามจุดห้าแปดจุดหนึ่งสี่เก้าจุดหนึ่งห้า พอร์ตสองสี่สี่สี่ แล้วกดจอยเข้าไปนะครับ อาจจะขึ้นเซิร์ฟมานะครับ สงสัยเซิร์ฟกำลังจะรีนะครับ ก็ขึ้นเซิร์ฟเสร็จแล้วแล้วก็ double click เข้าเซิร์ฟไปเลยนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟล็อกอยู่นะครับ น่าจะกำลังจะรีเซิร์ฟนะครับ ก็แค่นี้นะครับ เป็นวิธีการเข้าเล่น ที่ถูกนะครับ แล้วก็ง่ายที่สุดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ มีอะไรสงสัยให้พยายามดูวิดีโอนี้กลับไปแล้วกลับอีกนะครับ ถามก็ไม่มีใครช่วยได้นะครับ ทุกคนที่เข้าเล่นได้ก็มาจาก การดูวิดีโอหรือศึกษากันเองนะครับทำเองนะครับ จะได้เก่งจะได้รู้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ